และนี่นะครับเราก็กำลังจะเดินทางไปที่ท่าเรือขลุง เดี๋ยวเราจะปล่อยสาย เลิกปล่อยแล้วนะบอย กุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆครับ มาทีเดียวก็ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่มด มาเนีย ชาแนลครับ แล้ววันนี้นะครับนี่ฮะเราจอดรถกันอยู่ที่ท่าเรือขลุงครับ ที่ยอดรับฝากรถครับ และเดี๋ยวเราจะไปกันที่บางชันครับ หรือหมู่บ้านไร้แผ่นดินครับนี่ฮะตอนนี้จอดรถเดี๋ยวรออีกคันหนึ่งมาก่อนเดี๋ยวเราจะไปลงเรือกันตรงโน้นครับ รอใครลูก
นี่56ปัจจัยรถ
เดี๋ยวไปซื้อหวยอ่ะ
คุณโก้อยู่ตรงนี้
หนูไปกันอ่ะ
นั่งได้ตรงนี้นั่งอะนั่งนี่
ไม่เอาตัวใหญ่เดี๋ยวมัน
ไม่ใช่ไร
ก็จะเดินเล่น
ต้องให้น้องนั่งฝั่งนี้ค่ะ จะได้ห่วงอ๋อ
นั่นนะ
เดี๋ยวเราเดินไปพี่เราเดินไป และนี่นะครับเราก็กำลังจะเดินทางไปที่ท่าเรือขลุงเดี๋ยวร้อนนะพี่นะ
เย็นสบายเมื่อเช้าหนาวไหม
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ตื่น
ไอ้เมื่อเช้าหนาวนะที่บ้านที่22 21 องศาเช้าอ่ะ เมื่อเช้าเนี่ยหนาว
เดี๋ยวดูทางมาท่าเรือหน้าตาเป็นยังไงฮะ นี่พี่โป๊มีเบ็ดมาด้วยพี่เรือที่เราจะไปนี่ดูนู่น
อ้าวลำนี้เลย
นี่ครับเรือลำที่เราจะไป เมื่อกี้องลีล้มเหรอ
มันกลม
เดี๋ยวเราไปซิ่งกัน
ลงเลยเนี่ย
และการเดินทางของเราในวันนี้นะครับเราก็นำรถมาจอดนะครับไว้ที่ยอดรับฝากรถนะครับซึ่งอยู่ใกล้กับท่าเรือขลุงนะครับแล้วเราก็กำลังจะเดินทางไปที่หมู่บ้านไร้แผ่นดินนะครับและที่พักของเราในคืนนี้ก็คือมุมทะเลจันท์โฮมสเตย์ครับซึ่งระยะเวลานะครับในการที่เราเดินทางนะครับก็อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแต่การนั่งเรือมานะครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ค่อนข้างสนุกดีนะครับส่วนค่าเรือนะครับก็จะมีประมาณ2ราคานะครับอย่างเรือลำที่เรามาเนี่ยนะครับคือเรือเล็กนะครับก็อยู่ที่ราคา500 บาทครับส่วนเรือใหญ่นะครับก็นั่งได้หลายคนหน่อยนะครับก็อยู่ที่ 1,200 บาทต่อ1เที่ยวครับ นี่ฮะเราก็ถึงแล้วนะครับ มุมทะเลจันท์
แว่นผมตั้งเลย
มาทั้งหมด5 คนใช่ไหมครับ
5 คนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะพักห้องไหนประมาณไหน ห้องนี้นะครับ
นี่เลยครับ
ครับ นี่ฮะที่พักเรา
คนละฝั่ง ป้าฝั่งนี้แต่
เป็นไงพี่ work ป่ะ
เหลือเฟือ
<laughs> ใหญ่เกินนี่มาดูห้องน้ำห้องน้ำดีเปล่า
มันเข้ายังไงอ่ะ
นี่ห้องน้ำ
ว้าวเข้าใหญ่มาก
ส่วนที่พักของเราในคืนนี้นะครับก็คือมุมทะเลจันท์นะครับ มุมทะเลจันท์เนี่ยนะครับก็จะมีราคานะครับต่อหัวอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับถ้าเป็นวันธรรมดานะครับวันธรรมดาหมายถึงวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะอยู่กันที่หัวละ 1,800 บาทนะครับรวมอาหารทั้งหมด 3 มื้อแล้วนะครับและที่พักที่นี่นะครับผมก็ถือว่าเป็นที่พักที่ดีที่หนึ่งนะครับในหมู่บ้านไร้แผ่นดินเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตกแต่งนะครับที่ออกไปสไตล์ญี่ปุ่นนะครับและก็อาหาร 3 มื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้ามื้อกลางวันหรือมื้อเย็นนะครับก็ค่อนข้างที่จะอร่อยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมล่องแพเปียกนะครับพาไปที่ทะเลแหวกนะครับกินปูดูเหยี่ยวนะครับตามคอนเซปต์ของบางชัน
ไม่ขอแล้วนะบอย
รออะไรพี่ อร่อยไหม
อร่อยอร่อยส้มตำเปรี้ยว
อร่อยทุกอย่างเลย
อร่อยทุกอย่างเชื่อไหม
และทั้งหมดนี้ก็สามารถเติมได้นะครับเติมได้ทุกอย่างเลย
แล้วไปข้าว
อันนี้ต้มแกงส้มปลาดุกทะเล นี่ต้มจืดนะ
ต้มจืดป่ะ
ต้มจืดอะไรไม่รู้น่าจะเป็นไก่
ไม่ได้เราขอน้ำเปล่าเลย
ส้มตำ แล้วก็เส้นจันทร์ผัดกุ้ง
ผัดก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวผัดปูไม่ผัดกุ้งเลยเดี๋ยวผัดผักอย่าง
ไม่แกะขี้มันออก
โอ้แต่กับข้าวเยอะไม่ต้องเติมแล้วอ่ะ
แล้วตอนนี้นะครับเราก็จะพาไปเดินเที่ยวนะครับที่หมู่บ้านบางชันกันดูว่า มีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่พักอยู่ฮะเดี๋ยวเราจะไปถึงวัดเลย วันนี้นะครับก็มีร้านขายของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านขายเสื้อผ้าขายอะไรก็ไม่รู้นะครับขายอาหารก็มีนะ และจริงๆที่นี่ก็ดูชิลดีนะครับตอนนี้เราก็มาเดินเล่นกัน นี่นะครับมีพวกของทะเลที่เหมือนของฝากขายด้วยนะครับ
เป็นตลาดหนังแปลกอ่ะ
ที่จริงก็ดีนะครับบางทีเราก็ได้มาดูวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับว่าเขาอยู่กันแบบไหนนะครับคนที่อยู่ริมทะเล จะว่าริมทะเลไหมตรงนี้เหมือนเป็นปากคลองนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่นี่นะครับไม่มีแผ่นดินนะครับนี่ครับอย่างที่เห็นเนี่ย ก็จะเป็นเห็นมีต้นไม้นั่นก็คือเป็นพวกป่าโกงกางนะครับไม่ได้มีดินนะฮะอันนี้ก็เป็นจุดที่คนจะชอบมาถ่ายรูปกันนี่ เนี่ยเป็นภาพวาดครับถ่ายออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวนานาถ่ายด้วยอันนี้ก็ถ่ายรูปกันอย่างนี้ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะครับที่ใครมาก็นิยมถ่ายกันนะ
นั่งแก้นานาอีกแล้วเนี่ย
นี่ครับก็มีร้านของฝากอยู่เยอะเลยฮะเนี่ย มีหลายร้านเหมือนกันนะครับ
ซื้อน้ำเปล่ากิน
หรือยัง
มีร้านขายน้ำขายอะไรหลายอย่าง
ไปกี่โมงแล้ว
เราจะเดินไปถึงวัดหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้จะถึงแล้วนะวัดอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพิพิธภัณฑ์นะครับที่นี่ก็จะมีกระดูกปลาวาฬด้วย ไม่รู้มาจากไหนนะคราวที่แล้วผมมาก็ไม่ได้เดินไปถึง
ไปดูกัน ไป
ตอนนี้ก็มาถึงพิพิธภัณฑ์นะครับมาดูกันที่นี่เขาว่ามีกระดูกนี่เจอกระดูกแล้วกระดูก พิพิธภัณฑ์ก็จะมีของโบราณนะ อันนี้อะไรสักอย่างเขาก็ไม่เขียนไว้ด้วยนะ
อืม กระดูกปลาวาฬใช่ไหมบอย
ใช่ครับกระดูกปลาวาฬ แสดงว่าเมื่อก่อนในอ่าวไทยแสดงว่ามีปลาวาฬ
นี่ไงวาฬ
หมู่บ้านไร้แผ่นดินนะครับหรือหมู่บ้านปากน้ำเวฬุนะครับเคยเรียกกันว่าบ้านโรงไม้นะครับเป็นชุมชนที่มีความเป็นมายาวนานถึง135 ปีมาแล้วนะครับโดยเริ่มตั้งแต่ก่อนปีพ.ศ. 2510 นะครับมีชาวจีนเดินทางอพยพเข้ามาในไทยนะครับทำการค้าขายติดต่อไปถึงกรุงเทพนะครับเมื่อผ่านมาที่จันทบุรีนะครับได้นำเรือมาหลบลมในบริเวณลุ่มแม่น้ำเวฬุนะครับและเห็นว่าเป็นบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางทะเลนะครับมีสัตว์น้ำมากมายจึงได้ทำประมงจนกลายเป็นอาชีพครับหมู่บ้านไร้แผ่นดินนะครับตั้งอยู่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำเวฬุนะครับเดิมเป็นพื้นที่ป่าโกงกางหนาแน่นที่มีอาณาบริเวณกว้างขวางมากนะครับในอดีตมีชาวบ้านมาตัดไม้โกงกางเพื่อขายเพื่อทำถ่านนะฮะกระทั่งเมื่อปีพ.ศ. 2514 นะครับรัฐเปิดสัมปทานให้มีการตัดไม้โกงกางในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเวฬุนะฮะจึงมีผู้คนเข้ามาตัดไม้เป็นจำนวนมากนะครับจากนั้นเมื่อหมดระยะสัมปทานเผาถ่านผู้คนที่เคยทำกินอยู่บริเวณนี้จึงได้จับจองพื้นที่เพื่อตั้งรกรากและประกอบอาชีพประมงครับทั้งหมดนี้นะครับจะถามว่าผมรู้ได้ยังไงนะครับผมอ่านเอาล้วนๆเลยครับ และนี่ก็คือกิจกรรมที่ทางโฮมสเตย์มีนะครับนั่นก็คือการล่องแพเปียกนะครับไปทะเลแหวกนะครับแล้วก็ให้อาหารเหยี่ยวนะครับแต่น่าเสียดายนะฮะวันที่เราไปน้ำค่อนข้างเยอะครับทะเลเลยไม่แหวกให้เราได้เห็นนะครับ ถ้ามาในช่วงน้ำน้อยนะครับตรงบริเวณที่เราเล่นน้ำเนี่ยนะครับสามารถที่จะลงไปเดินเล่นได้เลยนะครับ แต่ก็สนุกดีครับได้พายเรือคายักนะครับได้เล่นน้ำด้วยนะครับ แล้วก็เหยี่ยวนะครับก็มีจำนวนค่อนข้างที่จะมากนะครับการที่ให้อาหารเหยี่ยวนะครับเขาจะให้เป็นมันเปลวนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะเปลวหมูหรือมันเปลวหมูนะครับ
เดี๋ยวเราจะปล่อยสาย <laughs> เพราะใกล้จะถึงแล้ว เนี่ยตรงนี้เอง เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาพายเรือกลับ ใกล้ถึงแล้วพายเอา ถึงแล้วแหละใกล้ถึงแล้วแหละ ไปแล้ว ลูกโป๊พายแซงอีกดูดิ
ครับผมถึงแล้วผมนะใครอยากเล่นน้ำใครอยากพายเรือเชิญได้เลยนะครับผม ตรงนี้น้ำจะเป็นน้ำตรงเนี้ยปกติจะเป็นทะเลแหวกนะลูกค้าตอนนี้น้ำมันขึ้นครับผมนะยังไม่แหวกครับ ลูกค้าสามารถลงเล่นได้นะตรงกลางน้ำมันจะตื้นครับผมนะ มันจะมีสันทรายแดงตัวขาวดำตรงกลางครับลงเล่นได้เลยนะครับน้ำจะตื้นเนาะพายเรือทักทายกันได้เลยนะลูกค้านะครับ เรือนั่งได้ตรงนี้3 คนทั้งหมดนะตามสบายครับไม่ต้องเต็มที่เลยนะ
และตอนนี้นะครับเราก็ได้เวลาไปกินข้าวเย็นนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา6:30แล้วเนาะพี่เนาะ โอ้มืดตึ๊บเลย เดี๋ยวไปดูครับว่าเราวันนี้เราจะกินอะไรกันบ้างครับ กินข้าวนี่ มีเบียร์ เป็นบุฟเฟ่ต์นะเบียร์ฟรี เบียร์อยู่ไหนไม่รู้ ปู อันนี้อะไรเนี่ยห่อหมก
ห่อหมก
นี่ต้มปลากระพงขาวครับ
อันนี้ต้มส้มปลากระพง
ตัวผงกะหรี่ครับ
ปูผัดผงกะหรี่ฮะนี่
แล้วก็เป็นกุ้งชุบแป้งทอดครับ
มาทีเดียวพร้อมมันนะ
นี่ปลากระพงทอดปลากระพงอะไรนะ
ปลากระพงทอด
ทอดราดน้ำมะขามนี่ครับปู
น้ำมะขาม โอ้มันโยกเยกมาก เดียวเลยอ่ะ
นี่
โอ้
กุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆครับ
รู้ได้ไง
อันนี้ก็มีหมึกย่าง
เพลงติดลิขสิทธิ์เนี่ย
อาหารทั้งหมด10 อย่างอะลูก
ใช่ทุกอย่าง
ดู
นะอาหารทุกอย่างลูกค้าสามารถสั่งเติมได้ไม่อั้นถึง 2
10 อย่างจริงเว้ย 10 อย่างจริงเว้ย
10 อย่าง
ทุ่มนะครับผมนะฮะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ข่าวอีก
พร้อมเบียร์สดเช่นเดียวครับถึง 2 ทุ่มเหมือนกันนะลูกค้า ส่วนเมนู
ใช่
10
ที่ไม่
สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ เรากำลังจะไปเดินเล่นนะครับ ไปดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ที่หมู่บ้านไร้แผ่นดินนะฮะโหตอนเช้าอากาศดีนะครับ ก็ได้มาดูวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับว่าเขา ใช้ชีวิตกันแบบไหนฮะ ตอนนี้เรือก็ออกไป เหมือนไปทำประมงนะครับ เป็นประมงพื้นบ้านนะครับ เนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว จริงๆแล้วขึ้นแล้วแหละครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปนี่กันนะพี่เนาะ ตักใส่บาตรหน้าที่พัก เนี่ยดูดิ พระอาทิตย์ก็ขึ้นตรงนู้นเลย และคลิปวันนี้นะครับ เราคงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ และอย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ และในวันนี้นะครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ